สวัสดีค่ะท่านผู้ชม สวัสดีค่ะทุกท่านผู้ติดตามนะคะ Welcome back to ลูกคุณหนู ยู เค ค่ะ สำหรับเทปนี้นะคะ เราจะพาทุกท่านไปชิมอาหารอินเดียกันที่ย่านใจกลางลอนดอนนะคะ ตั้งอยู่ที่หมายเลข หนึ่งสี่สาม ถนน Strand นะคะ ไม่ไกลกับ Covent Garden นะคะ ก็จะเป็นสถานที่ที่นักท่องเที่ยวเยอะแยะ แล้วก็ไม่ไกลกับโรงแรม Savoy เลยนะคะ เดินลัดเลาะเดินขึ้นมาไม่กี่นาทีเท่านั้นก็จะถึงกับคลับนะคะ ของคนอินเดียหรือว่าที่เขาเรียกกันว่า The India Club นะคะ สถานที่แห่งนี้นี่นะ นอกเหนือจากว่ามีอาหารอินเดียใต้ที่รสชาติอร่อยอร่อยนะคะท่านผู้ชม เป็นสถานที่ที่มีความสำคัญนะคะ มีความสัมพันธ์เก่าแก่ยาวนานระหว่างอังกฤษกับอินเดียนะคะ ท่านผู้ชมค่ะ คลับนี้เนี่ยเป็นคลับที่ตั้งขึ้นในอังกฤษนะคะ เพื่อเป็นการสร้างความสัมพันธ์ระหว่างอินเดียกับอังกฤษตั้งแต่ อินเดียประกาศ Independent นะคะ ในปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเจ็ด นะคะ ความสัมพันธ์ของอังกฤษกับอินเดียได้ถูกสถานที่นี้นะคะ เป็นสถานที่ใช้ขึ้นเพื่อมีตติ้งพบปะสังสรรค์นะคะ ของคนเอ่ออินเดียที่อาศัยอยู่ในอังกฤษนะคะ แล้วก็ จนถึงปัจจุบันนี้ค่ะท่านผู้ชมค่ะ ตั้งแต่ปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเอ็ด นะคะ แล้วก็ปัจจุบันเนี่ย สถานที่แห่งนี้เนี่ย นอกเหนือจากว่ามีร้านอาหารแล้วนะคะ ก็จะมีเอ่อบาร์นะคะ เป็นบาร์ดื่มนะคะ มีชาแบบอินเดียนะคะ มีเครื่องดื่มมากมายเลย แล้วก็มีโรงแรมเล็กๆราคาถูกให้คนอินเดียหรือว่าใครก็ตามแต่ได้พักกันด้วยนะคะท่านผู้ชมค่ะนะ แล้วก็ล่าสุดค่ะท่านผู้ชมค่ะคลับแห่งนี้เนี่ยมีดราม่าเกิดขึ้นนะคะ เพราะว่าเจ้าของที่เขาเป็นเจ้าของตึกนี้เนี่ยนะคะ เขาต้องการเพิ่มค่าเช่านะคะ ขึ้นมา แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วทีนี้นี่นะคะ ถ้าเกิดว่าเออทางคลับ ทาง India Club เนี่ยนะไม่ได้มีเงินจ่ายค่าเช่าที่เขาขึ้นมา แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะเขาก็จะ ทำการนะคะ เปลี่ยนแปลงพื้นที่ตรงนี้ให้เป็นโรงแรมหรู Luxury Hotel นะคะ แล้วก็ The Club India เนี่ยก็ต้องย้ายออกไปดังนั้นเนี่ยเขาก็จะมีแคมเปญเกิดขึ้นนะคะ เพื่อเป็นการรวมรายชื่อเพื่อ Save the India Club นะคะ เพราะว่ามันเป็นความสัมพันธ์เป็นความสำคัญทางประวัติศาสตร์นะคะ ระหว่างอังกฤษ กับอินเดียนะคะ แล้วก็มีบุคคลสำคัญหลายคนนะคะ ใน อังกฤษนะคะ บุคคลสำคัญหลายคนของประเทศอินเดียที่นะเป็นเหล่าบรรดาหัวกะทิเหล่าบรรดานะคะ leader ทั้งหลายแหล่เนี่ยเคยได้ใช้ที่นี่เป็นที่ประชุมกันนะคะท่านผู้ชมคะวันนี้เทปนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะไปกินไปชิมอาหารกันแล้วที่สำคัญภายในตึกภายในอาคารเนี่ยเขาไม่ได้มีการปรับแปลงเปลี่ยนอะไรให้มันแตกต่างไปจากเก่านะคะ ยังคงสภาพนะคะ การดีไซน์ยังไงอย่างนั้นนะคะ ตั้งแต่ไหนแต่ไรตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเอ็ด นะคะ จนยันปัจจุบันนี้นะคะท่านผู้ชมค่ะ โอเค วันนี้เทปนี้เดี๋ยวเราจะไปชิมอาหารพร้อมๆกันค่ะท่านผู้ชม Uh, for we can share, we can share prawn.
It's prawn. We get prawn biryani. Get a.
What did you find? So what?
You don't you don't eat Indian food so much?
Um, no, no.
But try.
What are they this one? In Indian bhaji.
That that's that's onion bhaji.
Oh, onion bhaji, no Indian bhaji.
So that's onion and, and flour and fry. And that's samosa, like a little pastry parcel with like little bits of meat inside.
Okay.
Article all about the British club, the uh,
Onion bhaji นะคะ ทำจากหอม Thank you. Is it coconut?
I thought it would be. I thought I could smell it.
Normally you don't try. You don't like Indian food so much. Mm, not bad. This one has no coconut.
No,
Yogurt probably.
like a, a roti.
อืมอันเนี้ยคือทำจาก onion นะคะ หัวหอมแล้วมาทอดเพื่อนๆอืม
Hmm.
อืม not bad.
How to say this again?
Samosa.
Samosa Samosa เหมือนแป้งเกี๊ยวทอด
And that's raita.
อืม อืม
Raita. With the creamy yogurt sauce, they call raita.
อ่า เรียกไม่ถูกต้องไปดูช่องแม่บ้านอินเดียนะคะ อาหารแขก แต่อร่อยมาก ลูกไหม potato
Potato, spice,
มี potato มีพริก
a little bit of meat maybe.
เนี่ย อืม อร่อย
Alloy, yeah.
อร่อย
Delicious.
อืม
Mm. The first time you've
Thank you.
have it all, right? <laughs>
อันเนี้ยมีส่วนผสมของ เอ่อกะทินะคะเพื่อนๆ
So you can see meat, vegetable,
อืม สโมซา
tomato.
อืม ใช้ได้ But in India, people that most people, they don't eat meat.
Most, yeah.
They eat vegetable.
Vegetable mostly. Fish. Some some people eat fish and egg. Not everyone.
Not everyone. ท่านผู้ชมค่ะดูนี่
They don't eat beef.
Because of
Never beef.
God or something.
God, but then sometimes some some would eat um, chicken,
อืม
lamb,
Corn.
prawns, fish, not pork, not beef.
อืม Thank you.
Onion bhaji.
อันนั้นบาจี้ค่ะ
Dum biryani
Thank you.
with uh, raita and uh, masala dosa with sambar and coconut chutney.
Thank you. Thank you.
Enjoy.
So yeah, we have this king king prawn biryani and this one I don't know เหมือน
It's a dosa.
เหมือนโตเกียว <laughs> ขนมตักใส่จานให้เพื่อนๆได้ดูกัน
It's called a dosa.
อ่ะ บิริยานีนะคะ
Pakistan, the food is
Similar.
similar, just maybe Indians don't eat the
The meat.
don't eat the meat so much, maybe, I don't know.
Thank you.
Pakistan don't eat the, the pork, is it?
Yes. Okay.
That's the yogurt one.
So I can move that out.
Yeah.
Oh, that's from mango. Probably made from mango. I think could be. น่าจะ Thank you. Made from cream. อืม อร่อย What do you think?
I think that the dosa here is better than the
The biryani?
mm,
I never had it before.
like a bread.
Ah.
Mm.
อิ่มท้องกันเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ แน่นเลยนะคะเพื่อนๆทีนี้เดี๋ยวเราจะเดินนะคะชม เดี๋ยวเข้าไปดูบรรยากาศของภายในบาร์กันนะคะเพื่อนๆค่ะตามที่เห็นเลยนะคะ นี่นี่นี่แล้วก็มีนะคะ สมุดสำหรับเขียนนะคะ บันทึกนะคะ ข้อความใครที่มาแล้วก็ประทับใจนะคะ วันนี้เทปนี้ยังไงก็ลาแล้วค่ะท่านผู้ชมค่ะนะคะ ชอบกดไลค์ได้นะคะ กด subscribe นะคะ หรือว่าจะแชร์ได้ไม่ว่ากันนะคะท่านผู้ชมยังไงช่วงนี้เนี่ยโควิดแพร่ระบาดที่ไทยนะคะ ก็เป็นกำลังใจนะคะ แล้วก็ขอให้ทุกคนปลอดภัยนะคะ ห่างไกลจากโควิดนะคะ แล้วก็สวัสดีคนไทยทั่วทุกมุมโลกเลยนะคะท่านผู้ชมนะคะ อย่าลืมนะคะวันนี้ ล้างมือนะคะ ล้างมือให้สะอาดนะคะ เพราะว่าช่วงนี้โควิดระบาดนะคะ ล้างมือ ยี่สิบ วินาทีนะคะ ตามองค์กรอนามัยโลกค่ะ วันนี้ไปแล้วค่ะนะคะ ใครยังไม่ subscribe ก็ subscribe กันได้นะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ กดกระดิ่งกิ้งกิ้งนะคะสำหรับลูกคุณหนู ยู เค ว่าจะพาเพื่อนๆ จะพา เอฟ ซี ทุกท่านไปเที่ยวที่ไหนเทปหน้าวันนี้ ลาแล้วค่ะ โชคดีแล้วก็สวัสดีค่ะ